ชีวิตคู่จะไม่มีค่า ถ้าชีวิตข้านั้นไม่มีคู่ วันนี้เราจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันเห็นตัวเงินตัวทอง ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่าน ฝันเห็นตัวเงินตัวทอง คุณจะเด่นในด้านของโชคลาภ คุณจะมีโชคลาภและโชคลาภนั้นจะมีเพิ่มขึ้นเป็นระยะระยะ รวมถึงจะได้ของมีค่าจากการเดินทางไกล ในด้านของความรัก คนโสดมีเกณฑ์ที่จะพบกับคนที่ถูกใจ ซึ่งเป็นคนไกลหรือว่าชาวต่างชาติ ถ้าคุณนั้นมีคู่อยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันบ่อย แต่ก็เป็นแค่เรื่องเล็กน้อย ถ้าหากคุณนั้นอยากมีบุตร ถ้าคุณมีความพยายามสักหน่อยในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้มีบุตรอย่างสมใจ ในด้านของการงาน คุณจะมีงานเข้า จะมีงานเยอะ คุณต้องแบ่งเวลาให้ดีครับ ให้รีบเคลียร์งานให้เสร็จ รวมถึงอาจจะได้รับหน้าที่ใหม่ที่ใหญ่ขึ้น ต้องรับผิดชอบมากขึ้น หรือว่าปรับเปลี่ยนหน้าที่ของการงาน แต่ถ้าคุณฝันเห็นตัวเงินตัวทองนั้นหลายตัว คุณมีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์ แต่ให้ดูแลสุขภาพให้มากขึ้นครับ ถ้าฝันว่าตัวเงินตัวทองนั้นเข้าบ้าน หรือว่าเห็นอยู่ในบ้านเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค จากการเสี่ยงดวง แต่ให้โฟกัสในด้านของเรื่องธุรกิจครับ ธุรกิจที่จะมีคู่แข่งเข้ามาแข่งขันกับคุณ อาจจะมาเปิดใกล้กับออฟฟิศของคุณ หรือว่าเปิดธุรกิจที่ใกล้เคียงกับธุรกิจของคุณ แต่ถ้าคุณนั้นฝันเห็นตัวเงินตัวทองเนี่ยไล่กัดวิ่งไล่กัด อันนี้เป็นฝันที่ไม่ค่อยจะดีนะครับ ให้ระวังการเดินทาง ระวังอุบัติเหตุ ระวังของหาย ระวังการเสียทรัพย์ สรุปต้องมีสติในการใช้ชีวิตให้มากขึ้นในช่วงนี้ ไม่ว่าคำทำนายนั้นจะเป็นฝันดีหรือไม่ ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิต และทำบุญทำทาน แค่นั้นก็ไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้นะครับ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่านกับผมเกมส์ เมธีชัยช่อง Start Today จงเชื่อสิ่งที่ทำให้คุณนั้นมีพลัง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ